สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้ก็แน่นอนครับหลักๆเป็นเรื่องของการเปิดตัววิกตอร์โรเก้ครับเมื่อวานนี้เข้ารับการตรวจร่างกายสวมเสื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเราคาดหวังจากศูนย์หน้าบราซิลวัย 18 ปีรายนี้ได้มากน้อยขนาดไหน และก็มีบทสัมภาษณ์ของแบร์นาโดซิลวาครับแนวรุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาออกมาพูดถึงชูเอาเฟลิกซ์นะจริงๆ2คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแบร์นาโดเนี่ยพูดเอาไว้เลยนะครับบอกว่าการที่เฟลิกซ์ เลือกย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในตอนแรกอ่ะคือเส้นทางการค้าแข้งที่ผิดพลาดของเขาแล้วก็แนะนำให้เฟลิกซ์ครับพยายามทุ่มเทเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้บาร์ซ่าเซ็นสัญญาถาวรเพราะนี่คือทีมที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้วโอ้โหผมมานั่งอ่านนะ แบร์นาโดนี่คือพูดตรงมากๆเลยเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนนะสปอนเซอร์เสื้อแข่งครับที่เรามีข่าวมาตลอดว่าโอ้โหมีหลายแบรนด์เลยนะติดต่อเข้ามาหาบาร์ซ่าเพราะเหมือนกับอยากจะแยกทางกับไนกี้แล้วแต่ว่าแบรนด์ที่ดูจะเป็นเต็งในตอนนี้เหมือนกับจะเป็นพูม่านะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดมาฝากด้วยขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดด้วยนะครับวันนี้มีผู้สนับสนุนใหม่เข้ามานั่นก็คือไข่ทริมเมอร์เครื่องเล็มขนน้องชายตัวดังครับตอนนี้กำลังขายดีมากๆเลยจากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งนะครับนวัตกรรม Safe-Tech แบบใหม่ใบมีดพรีเมียมเซรามิกไม่เป็นสนิมตัวเครื่องกันน้ำ 100% ถนอมผิวไม่บาดไม่คันไม่เป็นต่อด้วยช่องทางในการสั่งซื้อครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆในช่องคอมเมนต์นะครับราคา 1,888 บาทแต่ว่าจะมีส่วนลดต่างๆในลดหลายร้อยเลยนะก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนด้วยไข่ทิมเมอร์นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมเว็บไซต์ Score Club อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณาคั่นครบทุกคู่ครบทุกลีกก็ฝากใช้งานด้วยแล้วก็ตอนนี้ครับกลุ่ม Line Open Chat นะเรามีการขยับสับเปลี่ยนนะย้ายกลุ่มใหม่เพราะว่ากลุ่มเก่าเนี่ยผมเสียสิทธิ์จากการเป็นแอดมินนะครับมันมีไอ้พวกขยะบางตัวเนี่ยเข้ามากด report ก็เลยทำให้ไลฟ์พูดคุย talk กับเพื่อนๆเหมือนเดิมไม่ได้นะผมก็แปะลิงก์เอาไว้ให้ในกลุ่มเก่านะครับใครเห็นข้อความนี้ก็ย้ายกลุ่มมาได้นะผมก็จะได้สิทธิ์แอดมินเนี่ยกลับมาแล้วผมไม่รู้นะว่ามันจะตามมากด report หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้อีกเนี่ยก็เราก็ย้ายได้เพราะว่ากลุ่มมันก็สร้างฟรีนะครับสแกน QR code หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยในช่อง description นะครับแล้วก็กิจกรรมทายผลฟุตบอล ยังมีเหมือนเดิมลุ้นเงินรางวัลกว่า 30,000 บาทนะครับที่ลิงก์เหมือนกันนะแปะคู่กับลิงก์ของ Open Chat เลยนะเพื่อนๆก็เข้าไปร่วมสนุกได้ยูเวนตุสกับโรม่านะใครจะทายผลแม่นกว่ากันก็ฝากด้วยนะครับอ่ะเรื่องแรกครับ เรื่องของวิกตอร์โรเก้ครับเมื่อวานก็เดินทางถึงบาร์เซโลนาแล้วนะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยพอสมควรเลยครับเพราะว่าบราซิลกับสเปนนี่ก็ห่างกัน อยู่นะครับก็ขึ้นเครื่องมาพอลงสนามปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนมาใส่เสื้อบาร์ซ่าแล้วก็มีทีมงานครับ ขับรถไปรับนะทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้วก็ เข้าพักที่โรงแรมก่อนนะแป๊บหนึ่งเนี่ยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลของสโมสรครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายนะก็รูปร่างมานี่ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนี่นะก็กล้ามเนื้อดีนะครับซิกแพคอาจจะไม่ได้แบบเป็นก้อนขนาดนั้นแต่ก็กับวัย 18 ปีนี่ถือว่าหุ่นนี่ดีเลย นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็ไปสำรวจนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆไปดูห้องพักดูห้องแต่งตัวนะแล้วก็ ล็อกเกอร์ที่ใช้งานนะครับก็อยู่ระหว่างกลางนะฝั่งซ้ายเป็นราฟินยาฝั่งขวาเป็นเลวานดอฟสกี้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแบบอยู่ท่ามกลางแนวรุกเลยนะแล้วขนาบข้างด้วยเลวานเนี่ยก็ชัดเจนครับว่าสโมสรอยากจะให้เลวานเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะในการช่วยเหลือน้องให้คำแนะนำต่างๆนะครับนี่นะก็สีหน้าแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์แรกด้วยนะ โรเก้บอกว่าผมมีความสุขมากๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมมันเป็นเหมือนกับความฝันที่เป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของผมเท่านั้นนะแต่ยังรวมไปถึงครอบครัวของผมด้วยพวกเขาเนี่ยยังอยู่ที่นี่เพื่อเติมเต็มความฝันนะเดินทางร่วมกันมากับผมผมจะพยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดกับเพื่อนร่วมทีมและสนุกไปกับมันผมจะพยายามมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นในสนามหรือการยิงประตูช่วยทีมให้ได้มากเท่าที่ทำได้ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นในสีเสื้อของบาร์เซโลนา นี่นะครับก็ อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพิธีชูทรงชูเสื้อนะแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ29 ธันวาคมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการซ้อมแบบเปิดนะก็คือให้แฟนๆเข้าไปชมได้เราก็จะเห็นภาพการฝึกซ้อมครั้งแรกครับของโรเก้กับเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนา เรื่องของสถิตินะครับก็มีการทำออกมาแล้วนะเอาไปเปรียบเทียบกับเอนริกอันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยคือศูนย์หน้าพาลเมรัสที่เรอัลมาดริดเซ็นไปล่วงหน้านะครับผมเคยหยิบยก stat เนี้ยมาพูดถึงแล้วแต่เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลีกบราซิลเขาปิดฤดูกาลไปอย่างเป็นทางการนะครับโรเก้เนี่ยก็ปิดซีซั่นครับด้วยการลงเล่น 45 นัดทุกรายการนะรวมบอลลีกรวมบอลถ้วยยิงไป 21 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ส่วนฝั่งของเอนริกเนี่ยคือด้วยการที่เขาอายุน้อยกว่านะครับเขาก็จะได้ลงเล่นน้อยกว่า เป็นตัวจริงนะแต่ว่าถ้านับรวมจำนวนการลงเป็นสำรองแล้วเนี่ยเขาเล่นมากกว่าโรเก้ยิงไป 14 นัด กับ 1 แอสซิสต์จาก 53 เกม นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ดูแตกต่างกันมากนักด้วยอายุด้วยวัยด้วยแต่ว่าโรเก้เนี่ยมีช่วงที่บาดเจ็บไปนะครับพักไปประมาณเดือนเศษๆเกือบ2 เดือนก็ถ้าเกิดไม่เจ็บเนี่ยจำนวนประตูน่าจะมากกว่านี้ด้วยเพราะว่าเขาถือว่าเป็นตัวหลักของทางแอตเลติโกปาราเนเซ่เลยแต่ว่าเอนริกเนี่ยยังมีสถานะก้ำกึ่งนะยังเป็นแบบสำรองกึ่งตัวจริงนะด้วยอายุแต่ว่าทั้งสองคนนี้จะได้เผชิญหน้ากันนะโรเก้มาก่อนครึ่งซีซั่นก็คือในเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวซัมเมอร์ปีหน้าเอนริกก็จะย้ายมาอยู่กับมาดริดแล้วเดี๋ยวจะได้วัดกันไปเลยว่าใครคือของจริง นะก็ให้กำลังใจนะครับแต่ผมก็ นะย้ำกับเพื่อนๆว่าไม่อยากไป กดดันน้องไม่อยากไปแบบคาดหวังน้องเพราะฉะนั้นอันนี้บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยถ้าเกิดช่วงแรกๆที่โลเก้มาลงสนามนะแล้วเขายังทำได้ไม่ดีเนี่ยผมจะไม่วิจารณ์เขานะเพราะด้วยอายุของเขานะด้วยการปรับตัวด้วยประสบการณ์อ่ะมันต้องใช้เวลา นะครับอาจจะต้องแบบนู่นเลยอ่ะผ่านไป 2-3 เดือนน่ะน้องถึงจะปรับตัวได้หรือครึ่งซีซั่นนี้เราอาจจะยังคาดหวังนะ ฟอร์มที่ดีไม่ได้อาจจะต้องไปเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในปีหน้าเลยก็ไม่แน่ แต่ก็เอาใจช่วยนะครับมาพร้อมกับความคาดหวังเลยนะแฟนๆในโลกโซเชียลนี่ก็ขอให้โชว์ฟอร์มดีนะขอให้มาช่วยเลวานดอฟสกี้ได้นะครับในเวลาเดียวกันช่วงที่โรเก้ครับเดินทางมาตรวจร่างกายนะทำการ ถ่ายรูปเนี่ย เลวานดอฟสกี้ลง IG Story ครับเป็นภาพที่เขาเนี่ยนะ กลับมาแล้วก็ออกกำลังกายนะเข้าโรงยิมฟิตซ้อมครับสภาพร่างกายนี่นะเพื่อ เตรียมความพร้อมก่อนที่จะกลับมาเตะหลังช่วงพักเบรกปีใหม่ นะครับแล้วจุดที่คนโฟกัสคือเพลง นะคือฉายาของวิกตอร์โรเก้ เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสื่อบราซิลเนี่ยเรียกว่า ตุยกินโยหรือว่า ไตกินโยนะครับที่แปลว่าเจ้าเสือน้อย นี่คือฉายาที่ติดตัวเขามานะครับแล้วเพลงใน IG Story ของเลวานเนี่ย นะเขาใส่เพลง Eye of the Tiger นะครับจริงๆ Eye of the Tiger มันเป็นชื่อเพลงนะแต่ว่าถ้าเอาตามหลักภาษาอังกฤษเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับสำนวนนะประมาณว่าแบบกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะพยายามอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแต่ว่าคนเอาไปโฟกัสกับฉายาของโรเก้ว่าเฮ้ยเลวานกำลังพยายามจะสื่อว่า นะสิ่งที่เขาฟิตซ้อมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะเพื่อ นะ สื่อไปถึงโรเก้หรือเปล่าว่าเฮ้ย นายย้ายมาเนี่ย แต่ว่าฉันก็ยังอยู่ตรงนี้นะประมาณนั้นฉันก็ยังสู้ต่อในมุมของฉัน อันนี้ก็เกิดเป็นการเปรียบเทียบกันในโลกโซเชียล นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเลวานต้องช่วยน้องนะไม่ใช่ว่าแบบนะเรามาหวังว่า โรเก้จะต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงไปจากเลวานเลยผมว่ามันยังคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะครับยังไงก็ต้องเรียนรู้จากเลวานนะด้วยชื่อชั้นด้วยอะไรต่างๆอ่ะเลวานคือหนึ่งในศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลกอ่ะโรเก้ก็ต้องซึมซับจากเลวานไปเยอะๆนะเอาใจช่วย นะครับ มาดูเรื่องของแบร์นาโดซิลวาเมื่อวานเขาไปนั่งพูดคุยกับสื่อสเปนนะแล้วก็คำถามที่โอ้โหผมอ่านแล้วแบบโดนใจแล้วก็ไม่คิดว่าแบร์นาโดเนี่ยจะกล้าพูดได้ตรงขนาดนี้นะครับบอกเพื่อนๆก่อนว่าค่อนข้างที่จะยาวนี่คือหน้าเว็บไซต์ที่ผมเปิด นะครับยาวมากเนี่ยที่พูดถึงทั้งหมดอ่ะก็เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับเขาไปสัมภาษณ์กับทางสื่อสเปนแล้วก็สื่อโปรตุเกสเนี่ยก็ไปตีพิมพ์นะหลักๆเนี่ยคือการพูดถึงเฟลิกซ์ นะสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับเป็น <coughs> เพื่อนรักกันเลยในนามทีมชาติเราก็จะเห็นว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยตัวแทบจะติดกันตลอดนะครับแบร์นาโดเล่าเลยบอกว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นทางของนักเตะเนี่ยมันแตกต่างกัน อาชีพของผมเองเนี่ยเริ่มต้นที่โมนาโก การย้ายทีมของเฟลิกซ์ เขาย้ายทีมเนี่ยตอนที่อายุน้อยกว่าผมมากผมเลือกมาอยู่กับแมนซิตี้ตอนที่ผมอายุ 22 หรือ 23 แต่เฟลิกซ์เนี่ยไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดตอนที่เขายังเด็กมากๆเราต้องเข้าใจว่าแอตเลติโกมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น2สโมสรที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันมากผมไม่ได้บอกว่าทีมไหนดีกว่ากันนะแต่ผมเนี่ย ถ้าให้ผมเลือกผมก็จะไม่ย้ายไปอยู่กับแอตมาดริดผมแค่อยากจะบอกว่าสำหรับนักเตะอย่างเฟลิกซ์ และย้ำอีกทีนี่ไม่ใช่การวิจารณ์สโมสร ผมมาถึงสภาพแวดล้อมที่เข้ากับคุณสมบัติของผมเป๊ะเลยนะที่แมนซิตี้มีโค้ชที่คิดแบบเดียวกับผมเล่นแบบครองบอลชอบเล่น pressing ทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยลงตัวไปหมดสำหรับผมแต่สถานการณ์ในความคิดของผมเฟลิกซ์ไปลงเอยผิดที่มีคนถามผมว่าถ้าเกิดเราหันไปทางอื่นผมจะประสบความสำเร็จกับแอตเลติโกมาดริดไหม ผมบอกได้เลยว่าผมก็อาจจะล้มเหลวเหมือนกันผมอาจจะต้องพยายามปรับตัวผมจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อเล่นภายใต้การคุมทีมของโค้ช นะโค้ชต้องการอะไรก็ต้องทำแบบนั้นสุดท้ายนักเตะก็ต้องทำตามไอเดียของโค้ชแต่ผมว่าแอตมาดริดเนี่ยก็คงไม่เหมาะสมกับผมเหมือนกันผมคิดว่า ผมพูดเรื่องนี้ได้เพราะผมเนี่ย สนิทกับเฟลิกซ์ แล้วผมก็เคยบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้ว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดตรงๆผมว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินในตอนนั้นเนี่ย เนื่องมาจากสถานการณ์หลายๆอย่างมันบีบบังคับ เฟลิกซ์เนี่ย เหมาะสมกับเบนฟิก้ามากๆแต่ว่าพอเขาย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริด ด้วยจำนวนเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยมันเลยกลายเป็นความกดดันบวกกับสไตล์ของแอตมาดริดเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมกับตัวของเฟลิกซ์ด้วยผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ การที่เขาย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจแทนเขาแล้วก็ พึงพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเพราะผมเห็นว่าเฟลิกซ์มีความสุขมากยิ่งขึ้นและสภาพแวดล้อมของบาร์ซ่าเนี่ยมันก็สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของเฟลิกซ์มากกว่า ผมรู้ว่าเขาต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากอะไรมาบ้าง เขาเนี่ยเคยยอมรับกับผมว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับเส้นทางอาชีพของเขามากที่สุดแต่นั่นแหละมันคือชีวิตบางครั้งการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามเส้นทางที่เราไม่ควรไปแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของโชคชะตาที่ถูกลิขิตเอาไว้มันมีเอาไว้เพื่อเรียนรู้เพื่อให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเฟลิกซ์ดูจะเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนโอ้โหนะครับคือพูดออกมาแบบ ตรงๆเลย นะว่าแอตมาดริดเนี่ยไม่เหมาะกับสไตล์ของเฟลิกซ์แม้แต่นิดเดียวคือแบร์นาโดเขาก็พูดเอาไว้นะว่าต่อให้เป็นตัวเขาอ่ะบางทีถ้าเขาย้ายไปอยู่กับแอตมาดริดอ่ะเขาก็คงแบบ ไม่เกิด นะเนี่ยแหละครับคือบทสัมภาษณ์ของแบร์นาโดแล้วเขาพูดตรงมาก นะครับนักข่าวถามถึงบาร์เซโลนาด้วยว่าคุณมีความคิดอย่างไรกับบาร์ซ่าเพราะว่าช่วงหนึ่งแบร์นาโดก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงนะเขาบอกว่าตอนที่ผมยังเด็กนะผมเนี่ยดูบาร์ซ่าบ่อยมากโอ้โหตอนนั้นพวกเขาประกอบไปด้วยนักเตะดาวรุ่งชื่อชั้นโด่งดังมากมายไม่ว่าจะเป็นชาบีอิเนสตาหรือเมสซี่แล้วก็ได้รับการฝึกสอนโดยเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นคือแรงบันดาลใจของผมไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าการได้ดูบาร์ซ่ามันคือแรงบันดาลใจและก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมนั่นก็คือการที่ได้ร่วมงานกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยนะพยายามแบบพูดเลี่ยงๆนะครับเลี่ยงบาลีนะก็ เพิ่งต่อสัญญาไปผมว่าเขาก็คงไม่อยากให้เป็นข่าว นะแล้วก็เส้นทางของ แบร์นาโดกับบาร์ซ่าก็คงจบแล้วนะไม่น่าจะมาบรรจบกันแล้วนะครับด้วยอายุของเขาด้วยอะไรต่างๆยกเว้นแบบหมดสัญญาแล้วจะย้ายมาแบบฟรีเอเย่นต์นะอันนั้นเป็นไปได้นะครับส่วนเฟลิกซ์นะพูดออกมาแบบนี้คือมันไม่ใช่แค่แบร์นาโดคนแรกนะครับที่ออกมาพูดนะผมเคยหยิบยกบทสัมภาษณ์ของหลายคนเนี่ยเอามานำเสนอแหละเขามองไปในทิศทางเดียวกันว่าอยากจะให้เฟลิกซ์เนี่ย พยายามเพื่อที่จะได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแล้วผมเชื่อว่าตัวของเฟลิกซ์เองเนี่ยเขาก็รับรู้เรื่องนี้ดี นะไม่แปลกทำไมหลายๆเกมที่เราจะเห็นว่าเฟลิกซ์เนี่ยมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษแต่ว่าเขาก็ต้องทำให้ดีด้วยเพื่อที่บาร์ซ่าเนี่ยจะได้ประเมิน ผลงานแล้วก็ผ่าน นะครับเพื่อจะได้อยู่กับ ทีมต่อไปในระยะยาว อ่ะ มาดูเรื่องของเมสันกรีนวูดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวแบบต่อเนื่องเลยนะวันนี้มีรายงานจากอาเดรียนซานเชสครับคนนี้เป็นนักข่าวสเปน นะเขาออกมายืนยันว่าบาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเมสันกรีนวูดจริงๆเพราะว่าให้ความสำคัญกับเรื่องเทคนิคการเลี้ยงบอลและความสามารถในการจบสกอร์แต่ก็มีแฟนบาร์ซ่าบางคนเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ในการเซ็นสัญญากับกรีนวูดนะครับไม่ใช่แค่แฟนชาวไทย นะก็เมื่อวานที่ผมรายงานไปก็จะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ นะสองด้านบางคนก็ชอบนะอยากให้เซ็นแต่ว่าบางคนก็แบบมีความแอนตี้นะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแฟนบอลต่างชาติก็เป็นแบบเดียวกันนะครับผมมาลองนั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ย นะแฟนๆหลายคนบอกถ้าเกิดบาร์ซ่าเซ็นกับกรีนวูดเนี่ยจะเลิกเชียร์เลย นะ เหมือนกับบาร์ซ่าแบบสูญเสียค่านิยมนะสูญเสียตัวตน นะครับในสโมสรเลยอ่ะโอ้โหบางคนนี่ก็คือแบบรุนแรงมาก นะอ่ะก็อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องประเมินให้ดีนะครับเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของอะไรนะคือข้อมูลเนี่ย มีสื่อรายงานว่าก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับเกตาเฟ่โอ้มันมีหลายสโมสรนะที่ติดต่อเข้ามาหาแมนยูแต่ว่าเหมือนกับไม่กล้าที่จะเซ็นมีทีมอิตาลีนะหลายทีมเลยติดต่อเข้ามาในเกาโชซีเรียอาเนี่ยอยากจะเซ็นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่กล้านะครับด้วยเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวของกรีนวูดนะจนในที่สุดเนี่ยเขาก็มาจบกับเกตาเฟ่นะคือมันต้องอยู่ที่เรื่องของแนวคิดอะว่าตอนนี้กรีนวูดเขาโตขึ้นหรือยังแล้วเขาจะแบบกลับไป เป็นแบบเดิมหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะแต่ว่าเรื่องฝีเท้าเนี่ยมันเริ่มแบบเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะพอเขากลับมา ลงสนามได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวเขาอะมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่อยู่ที่ว่าเรื่องพฤติกรรมเนี่ยเขาจะปรับตัวเองได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใน 2-3 ปีข้างหน้าเพราะตอนนี้เขายังอายุน้อยอยู่เลยนะครับ22อ่ะ อีก 2-3 ปีข้างหน้าถ้าเขาปรับได้เผลอๆไม่ใช่ทีมอื่นหรอกแมนยูนี่แหละก็อาจจะดึงกลับไปใช้งานด้วยเพราะว่าเขาก็ขาดปีกขวาอยู่ นะครับ แฟนๆบาร์ซ่าก็หวังได้ลุ้นได้ในดีลนี้ นะครับ ปิดท้ายข่าวสารวันนี้ครับที่เรื่องของผู้สนับสนุนสปอนเซอร์เสื้อนะผมเชื่อว่าแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนเนี่ยเราก็ อยู่กับไนกี้มานานนะตั้งแต่โอ้โหปีไหนเนี่ย1998นะเราอยู่กับไนกี้มานานมากเข้าสู่ปีที่แบบ 10-20 ปีแล้วอะนะครับแล้วก็เราก็คุ้นชินกับโลโก้ของไนกี้แต่ตอนนี้ มันเริ่มมีการพูดคุยกันภายในแล้วเพราะว่าข้อเสนอที่บาร์ซ่าได้รับจากไนกี้เนี่ยมันหยุดนิ่งมานานหลายปีแล้วนะครับตัวเลขที่บาร์ซ่าได้จากไนกี้ก็คือต่อปีนะ105 ล้านยูโรบวกกับโบนัส ขึ้นอยู่กับผลงานนะถ้าเกิดว่าได้ไปเล่นใน UCL ก็จะได้เพิ่มอีกถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยก็จะได้บวกไป อีก50ล้านยูโรรวมเบ็ดเสร็จเนี่ย ปีหนึ่งบาร์ซ่ารับจากไนกี้155ล้านยูโรแล้วก็มีสัญญาต่อกันเนี่ยไปจนถึงปี 2028 แต่ว่า บาร์ซ่าก็มองนะครับว่าด้วยมูลค่าอะไรต่างๆตอนนี้ นะการตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตัวเลขที่ได้มันควรจะมากขึ้นกว่านี้นะแต่ว่าไนกี้เขาก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นข้อตกลงที่คุยกันเอาไว้แล้วอะอยู่ๆคุณจะมาเรียกเงินเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่สมควร นะครับบาร์ซ่าก็เลยมองเรื่องของการขยับไปใช้แบรนด์อื่นนะครับก็มีทั้ง Adidas นะครับมีทั้ง Under Armour นะมีทั้ง Puma ที่ติดต่อเข้ามาแต่ว่า Mundo Deportivo เนี่ยบอกว่าตอนนี้ที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็น Puma นะครับแล้วก็กำลังเจรจากับฝั่งของไนกี้ว่าเฮ้ยถ้าไม่มีการเพิ่มข้อเสนอเนี่ยขอแบบยุติสัญญาได้ไหมหลังจากจบฤดูกาลหน้า 2024 ถึง 2025 แล้วก็พอในปี 2025 ถึง 2026 เนี่ย จะเปลี่ยนไปใช้พูม่าแทน หลังๆเราจะเห็นว่าพูม่าเข้ามาตีตลาด เยอะนะครับเซ็นกับนักเตะดาวดังนะแล้วก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ของเสื้อแข่งหลายๆสโมสร นะครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับไนกี้เนี่ยเขาเป็นเรื่องของตามที่สื่อบอกนะเป็นเรื่องโลจิสติกคือเรื่องของการขนส่งหลังๆไนกี้ส่งของช้าแล้วเวลาผลิตเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยช้า นะครับก็เลยแบบไม่พอใจตรงจุดนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของเงินด้วยที่ไนกี้อาจจะแบบให้น้อยไปหน่อย ถ้าเปลี่ยนไปเป็นพูม่านี่ต้อง มันปรับความคุ้นชินใหม่เลยนะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเชียร์เนี่ยมันก็เป็นแบบไนกี้มาตลอด นะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวสารในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะผู้สนับสนุนของเราทั้งไข่ทิมเมอร์ทั้งสกอร์คัพแล้วก็ลาลิก้าพาสรวมถึง Lamina Film Digital ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่ม Line Open Chat นะเราย้ายกลุ่มใหม่นะก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับใครอยู่ในกลุ่มเก่าก็กดออกได้เลยเพราะว่าวันที่1มกราคมเนี่ยจะยุบกลุ่มแล้วแล้วก็ฝากร่วมทายผลด้วยคู่ยูเวนตุสกับโรม่ารุ้นเงินรางวัลกว่า 30,000 บาทกับผู้สนับสนุนของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ